อ่าฮิตส่งท้ายนะครับเพื่อสุขภาพฟันครับวันนี้เราเสนอเรื่องอะไรดีครับไอซ์
ครับผม ครับ เราต้องใส่รีเทนเนอร์นานแค่ไหนครับพี่ก๊อฟ
ไอซ์ครับรีเทนเนอร์คืออะไรครับ
อ่าบางท่านอาจจะสงสัยนะรีเทนเนอร์คือสำหรับคนจัดฟันเนี่ยอย่างไอซ์นะครับผมจะมีอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเหล็กดัดฟันอยู่เนาะหลังจากที่เราถอดเออ
อืม อืม อ่าเหล็กดัดฟัน เนี่ยครับ
หลังจากที่เราถอดเหล็กไปแล้วเนี่ยต้องใส่รีเทนเนอร์ครอบไว้เพื่อให้ฟันเนี่ยคงรูปไม่เบี้ยวครับผมพี่ก๊อฟ
ครับ อ้าวแล้วเราต้องใส่นานแค่ไหนล่ะครับ
ไปดูกันครับ
จริงๆแล้วนะครับหลายคนเนี่ยมีความคิดว่าเมื่อเราจัดฟันในระยะเวลา สอง ปี สาม ปีก็ตาม พอหลังจากถอดเครื่องมือจัดฟันออกจากปากแล้วเนี่ยเป็นอันจบสิ้นการให้การรักษาทางด้านทันตกรรมจัดฟัน จริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะครับ ภายหลังจากที่เราถอดเครื่องมือจัดฟันแล้วเนี่ยหมอจัดฟันจะให้เราใส่รีเทนเนอร์การใส่รีเทนเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งยังถือว่าอยู่ในกระบวนการของการจัดฟันอยู่ครับ เพราะว่าการ ภายหลังจากที่เราถอดเครื่องมือจัดฟันแล้วเนี่ยนะครับ ฟันจะยังมีการปรับตัวอีกเล็กน้อย ให้เข้าสู่ในตำแหน่งที่มีการบดเคี้ยวได้ดีขึ้น ในระยะนี้เนี่ยนะครับรีเทนเนอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการประคองฟันให้อยู่ในตำแหน่งหรือว่า position ที่ถูกต้องที่ที่สวยงามเนี่ยนะครับภายหลังการจัดฟัน หากเราไม่ใส่รีเทนเนอร์เนี่ยนะครับโอกาสที่ฟันจะเคลื่อนกลับหรือว่าเคลื่อนเปลี่ยนไปสู่ในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ทีนี้ในคำถามที่ว่าเราจะต้องใส่รีเทนเนอร์ไปนานแค่ไหนเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นโดยส่วนตัวของหมอแล้วเนี่ย หมอแนะนำว่าเราไม่ควรจะถามว่านานแค่ไหน แต่เราควรจะใส่รีเทนเนอร์ไปให้นานที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ละครับ โดยในช่วงแรกๆ ภายหลังจากถอดเครื่องมือจัดฟันเนี่ย เราควรจะต้องใส่รีเทนเนอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน ถอดรีเทนเนอร์เฉพาะตอนรับประทานอาหารเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าพอหลังจากใส่รีเทนเนอร์ไประยะหนึ่งแล้ว เราอาจจะใส่เฉพาะตอนกลางคืนได้นะครับ เนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีอุปนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ เช่น เราอาจจะกลืนน้ำลายผิดวิธี มีการวางลิ้นในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง พวกนี้นะครับก็จะทำให้ฟันเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนออกจากตำแหน่งที่เหมาะสมหรือสวยงามภายหลังจัดฟันได้ กรณีที่คนที่ยังมีลักษณะนิสัยที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้หมอก็แนะนำว่าให้ใส่รีเทนเนอร์ไปให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้อย่างน้อยๆก็ตอนกลางคืนครับผม และจากประสบการณ์ของหมอเนี่ยนะครับ มีหลายๆ ครั้งเลยที่พอภายหลังจัดฟันไปแล้วเนี่ยผู้รับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันเนี่ยอาจจะลืมใส่รีเทนเนอร์ระยะหนึ่ง อาจจะแค่ชั่วข้ามคืนเดียวหรือว่า สอง วัน สาม วัน พอเอารีเทนเนอร์กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง ใส่แล้วเกิดอาการเจ็บหรือว่าแน่น กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อใส่รีเทนเนอร์ไปได้ลงในตำแหน่งนะครับ แต่อาจจะเจ็บหรือว่าแน่นเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ เอ่อพอภายหลังจากใส่รีเทนเนอร์สักวันถึงสองวันแล้วเนี่ยรีเทนเนอร์ก็จะใส่ลงง่ายขึ้นและอาการเจ็บหรือว่าอาการแน่นก็จะหายไป แต่ยกเว้นว่าหากเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ในระยะเวลาที่นานกว่านั้นนะครับรีเทนเนอร์อาจจะใส่ไม่ลง กรณีอย่างนี้กลับไปหาหมอจัดฟันคนเดิมที่ทำการจัดฟันให้นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อาจจะต้องทำรีเทนเนอร์ใหม่ อาจจะต้องใช้รีเทนเนอร์ที่มีลักษณะ พิเศษในการที่จะช่วยให้ดันฟันกลับมาสู่ในตำแหน่งเดิมได้ครับ
มากด้วยนะครับสำหรับเรื่องของสุขภาพฟัน
จริงๆแล้วนะครับหลายคนเนี่ยมี
ดีๆนะครับจริงๆเลยครับพี่หมออ้วนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้นะครับเราไปเที่ยวมาหลายจังหวัดนะครับเราต้องขอขอบคุณจังหวัดตรังก่อนเลยนะครับผอ.โสพลนะครับแล้วก็พี่เล็กจากสารพัดช่างจังหวัดตรังนะครับพาหมอกอล์ฟเนี่ยและทีมงานเที่ยวอย่างสนุกสนานนะครับที่จังหวัดชัยภูมิก็ต้องขอบคุณบ้านไร่เทพไกรวันครับแล้วก็ที่เหลือก็คืออัมพวาสมุทรสงครามแล้วก็ปากช่องนะครับที่นครราชสีมาด้วยครับ
ใช่ครับผม <chuckles> ใช่ครับพี่ก๊อฟ ครับ อืม ครับ ครับผม
ผู้สนับสนุนประจำของเรานะครับเสื้อผ้าครับ
จากแวนสันครับผม
ครับผมเท่มากเลยนะครับอ่า
โร ครับผมโลตัสเราใส่ใจคุณครับผม
บีเทสตี้ครับสเต็กสุขภาพดีครับ
ซาลอนพาสครับปวดหลังปวดไหล่ใช้ซาลอนพาส
ครับดีสกินครับนิสัยแย่แก้ยากหากหน้าแย่แก้ด้วยดีสกินปรึกษาพี่นาเขาเลยนะครับ
ครับผมเฮอร์บิสต้าครับผมรสชาติต้นตำรับเครื่องดื่มสมุนไพรไทยครับ
โรงพยาบาลพญาไทสามครับครบทุกความเชี่ยวชาญย่านฝั่งธนครับอ่าใครที่อยากติดตามชมรายการเรานะครับติดตามชมสด
ครับผม ทุกวันอังคารทุกวันอังคารนะครับเวลาสี่ทุ่มครับผม
ๆครับผม อ่าแล้วถ้าเกิดจะดูไม่ทันวันสดนะครับอ่าดูรีรันครับ
อ่ามีวันศุกร์เวลาบ่ายหนึ่งนะครับวันเสาร์แปดโมงเช้าแล้วก็วันอาทิตย์เวลาบ่ายสองครับผม
ใช่ครับหรือว่าถ้าดูช่องเนี่ยนะครับช่อง True เนี่ยจะอยู่ แปดสิบห้า หรือ ห้าสิบเอ็ด
ครับผมพีเอสไอ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิด พีเอสไอ
ยี่สิบห้า
ช่อง ยี่สิบห้านะครับ
แล้วก็ดูได้ใน YouTube เนาะ
YouTube
search คำว่าฮิตติดหมอได้เลย
ตามย้อนหลังนะครับส่วนใครที่จะส่งคลิปรีบหน่อยนะครับสิ้นเดือนนี้เท่านั้นที่คุณจะมีโอกาสได้รับรางวัล
ใช่ครับ จะตัดสิทธิ์แล้วนะ
ห้าหมื่น บาท
ใช่ครับผม
นะครับอ่าอย่าลืมส่งท้ายด้วยอันนี้ด้วยครับหนังสือดีๆนี่
รู้ทันโรคไม่ป่วยนะครับกับ
รู้ทันโรคไม่ป่วย
ยี่สิบห้า โรคนะครับผมอ่ะยี่สิบสี่โรคนะครับ
ยี่สิบสี่สี่ นายไปเพิ่มอะไรอีกโรคอ่ะไอ้
โรคเครียดผมเครียดผมผมเป็นคนเครียดเอาเมียเหรออ๋อครบครบ
โรคเครียดเครียดอยู่ในนี้แล้วมีแล้ว ยี่สิบสี่โรคนะครับกับการที่ไม่ต้องรับประทานยาและผ่าตัดนะครับ
ผมพูดโรคอะไรมานี่มีครบอยู่นี้หมดแล้วแน่นอน
มีครบอ่ะลองพูดมา
เบาหวาน
มี
ไขมันความดันหัวใจ
มี มี มี
อกหักไม่มีว้ายอ่าโอเคโอเคครับผม
บอกค่ะโรคเครียดเนี่ยโรคเครียดอ่านะครับแล้วก็ข้าวดีๆนะครับจากข้าวทิพย์ด้วยนะครับที่ให้เราสุขภาพดีในวันนี้
ข้าวทิพย์ ครับผม อ้าวแล้ววันนี้
รวม รวมด้วยรวมด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่หนังสือนะครับ
ดีสกินดีสกินดีสกิน อ่าความสุขณปัจจุบัน
หนังสือความสุขนะปัจจุบันจากธรรมทานใครที่เป็นแฟนคลับของ Facebook ของน้องแชมป์นะครับไปที่ธรรมทานได้เลยนะครับมีแง่คิดดีๆทุกวันโพสต์มาให้อ่านครับ
อ่า ใช่ครับ แล้วก็ดีสกินนะครับผมนี่ผู้สนับสนุนของเราอ่า
อ่าพูดไปแล้วนะครับดีมากเลยวันนี้ผู้สนับสนุนแน่นอึกอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกสายที่โฟนอินเข้ามาและคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ทางบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้สาระและก็ความสนุกสนานคับคั่งเต็มหน้าจอไปเลยนะครับอย่าลืมติดตามชมเราได้ใหม่ใน
แน่นมาก ครับผม อาทิตย์หน้านะครับ
อาทิตย์หน้าด้วยนะครับ
วันอังคารหน้านะ
ใช่อังคารนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนละ
ครับผม ครับ
ครับฝันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ